หมอดูมาตั้งแต่เด็ก อาจารย์บอกแล้วว่าบอกลูกทุกคน ลูกศิษย์ด้วย วันนี้หาเงินมาเป็นหมื่นล้านแม้กระทั่งลูกอาจารย์แห้ว นอนตื่นสายไม่ต้องหา อาจารย์ไม่เอานะอาจารย์บอกลูกจริงๆแล้วบอกลูกศิษย์ทุกคนนะ ถ้าหาเงินมาเป็นหมื่นล้านลูกนอนตื่นสองทุ่มไม่ต้องหา สมบัติคนอื่นหมด หาเงินมาหมื่นล้าน ลูกติดยาก็ไม่ต้องหา หาเงินมาเป็นแสนแสนล้านมานอนอย่างลังหนูไม่ต้องหา วันนี้อาจารย์แห้ว เป็นหมอดูมานานแล้วก็อยู่กับเฉพาะผลเปิดนี้ก็อย่างน้อยก็ต้องมีหลายท่านนะที่ดูให้ตั้งแต่พันตีอย่างท่านแต่พลนี้ก็พันตี นะก็เป็นแน่นอนและทุกท่านที่อยู่ในรูปนี้ก็ดูก็เกือบหมด และอาจารย์แห้วมีวันหนึ่ง อาจารย์มีลูกศิษย์อาจารย์ทำให้มีเป็นพันล้าน แล้วก็ลูกศิษย์คนนี้ ก็พาเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเพื่อนอีกคนบอกว่า เฮ้ยมึงรวยเพราะอะไร ไอ้คนนี้ก็เลยบอกว่ามันรวยเพราะว่าชื่ออาจารย์แห้วอยากมาหา มันก็บอกว่าไปไหม พอเพื่อนคนนี้พามาหาอาจารย์แห้วไอ้เพื่อนคนนี้ก็ตอบว่าเฮ้ยกูหาอาจารย์แห้วว่าอาจารย์แห้วอ่ะ อย่างกำลังหนูแล้วกูจะอาจารย์แห้วจะพากูรวยได้ไงอาจารย์เก็บในใจไว้ ก็เลยว่าเดี๋ยวต่อไปนี้อาจารย์ทำฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ทุกคนรวยหมดอาจารย์จะทำฮวงจุ้ยเอง ถ้าอาจารย์ยังจนอยู่อาจารย์จะไม่ดูดวงเด็ดขาดบอกลูกทุกคนแล้วก็บอกลูกอาจารย์ทุกคนว่าถ้ามีความรักห้ามมีแบบตาบอดห้ามถ้ามีความรักห้ามแบบมีแบบจมน้ำ ถ้ามีความรักห้ามมีแบบตึกถล่มอาจารย์สอนนะอาจารย์ไม่ได้เพราะว่าวันหนึ่งอาจารย์ก็ต้องไปเหมือนกัน งานใครเป็นศิษย์อาจารย์แห้วแม้กระทั่งลูกอาจารย์วันนี้ท่านลูกอาจารย์ทั้งหมดมีสี่คน มีความรักแล้วเกิดวันหนึ่ง เกิดมีปัญหาแล้วมากระโดดตึกตายอาจารย์ไม่เอานะอาจารย์ก็ไม่ไปด้วยงั้นอาจารย์ก็สอนอย่างนี้ทุกวันถามลูกได้แล้วตื่นมาต้องใส่บาตรแม้กระทั่งอาจารย์ตีสี่อาจารย์ลุกขึ้นมาใส่บาตร แล้วอาจารย์สอนเสมอว่าถ้าร่ำรวยแล้วลูกอาจารย์แห้วหรือลูกศิษย์ ห้ามร่ำรวยและห้ามเหิมเกิมเพื่อยากจนด้วยแม้กระทั่งอาจารย์ อาจารย์บอกนะอาจารย์มีคนรู้เยอะแยะมาด่าบ่นอาจารย์สุดท้าย ทุกวันไม่มีจะกินมากราบฉันเยอะอาจารย์ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะยุ่งนะเพราะอาจารย์ดูดวงมานานและอาจารย์รู้ว่าต่อไปนี้ฝากทุกคนนะตั้งแต่หลังโควิดมาแล้ว ฟ้าดินลงโทษจากตลาดที่คนเยอะจะไม่มีคนจากตึกโรงแรมที่คนเคยไปแย่งกันนอนจะไม่มีคนนอนแล้ว และอะไรบางประเทศที่เคยอุดมสมบูรณ์จะเปลี่ยนหมดงั้นพวกเธอต้องทุกท่านที่มางานวันนี้อาจารย์ต้องขอบคุณหากการต้อนรับและอาจารย์ขอบคุณมากขนาดร้อน อาจารย์เองก็ยกเก้าอี้เหมือนกันทำเหมือนเดิมแล้วก็อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนและทุกท่านนะครับท่านประธานท่าน ท่านจริตเจ้าภาพนะครับแล้วก็ท่านประยุทธ์วิชัยแล้วก็ท่านสมยักษ์โดยเฉพาะเลยครับทุกท่านเกิดอาจารย์ต้อนรับการถูกพ้องประการใดขออภัย แล้วก็อาจารย์ก็พูดเสมอนะ ใครไม่ถูกใจอาจารย์ก็ไม่เป็นไรนะและอีกวันหนึ่งอาจารย์ไม่อยู่ก็ นะจำไว้นะทุกคนอยากรวยเธอต้องพื้นฐานมีความกตัญญูงั้นคนที่ มีสามีดี ต้องอะไรแต่งงานวันนี้พรุ่งนี้ต้องทำงานเลยนะไม่ใช่นอนทุกวัน แม้กระทั่งเมียด้วย แต่งวันนี้พรุ่งนี้เธอต้องล้างจานเลยไม่ใช่มานอน นะยุคใหม่เปลี่ยนใหม่นะอาจารย์ฝากไว้อาจารย์อาจจะพูดไม่เพราะแล้วก็ไม่ค่อยมีคีย์มากก็ฝากขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านหากอาจารย์พูดแล้วไม่ถูกถูกใจต้องขออภัยแล้วก็ขอให้บุญบารมีในวันนี้ที่มาร่วมมงคลสมรสลูกอาจารย์ทั้งสองก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและท่านประธานด้วยนะครับทุกท่านทุกท่านที่เดินทางมาวันนี้เดินทางก็ปลอดภัยกลับไปขอให้รวยไร้เหตุผล กลับไปขอให้หมดหนี้หมดสินกลับไปแล้วให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกลับไปแล้ว ก็ขอให้มีความสุขลูกๆทุกคนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำพลปืนแห่งนี้อาจารย์แห้วเคยมาบวงสรวง มากมายก็ขอให้วิญญาณของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลปืนแห่งนี้ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุดลบันดาลประทานพรให้ท่านประธานในพิธีและผู้บ่าวสาวในวันนี้ซึ่งเป็นลูกของข้าพเจ้า และก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้หากท่านใด ยังติดใดๆอยู่ก็ขอให้กลับไปราบรื่นร่ำรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านและสุขภาพดีทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ให้อาจารย์แห้วนำชัยโยเลยได้ไหมคะ นำชัยโยเลยค่ะอาจารย์แห้วค่ะ
ยังไงขอพี่เป็นสักสักคนหนึ่งนะเสียเวลาแล้วไม่เป็นนะ พี่เป็นไม่เหมือนทางผู้ใหญ่
ก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติและอาจารย์แห้วนะอวยคำอวยพรนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อาจารย์แห้วให้กับลูกสาวและลูกชายซีนี่ก็ผมก็เจอก็ได้เห็นกันครอบครัวผมกับครอบครัวอาจารย์แห้วก็เป็นผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นพี่อาจารย์แห้วแล้วก็พอพูดถึงวัดโคกหม้อในอดีตขอย้อนนิดนึงผมเป็นคนสร้างห้องสมุดเป็ดเชิญยิ้มที่วัดโคกหม้อนะครับแล้วก็อาจารย์แห้วเคยได้เรียนที่นั่นฉะนั้นบุญบารมีของอาจารย์แห้วต่อไปหนุนผมเป็นหมื่นล้านนะครับขอบคุณฮะ แล้วขอให้หลานทั้งสองท่านมีความสุขมากๆเชิญแก้วด้วยกันนะครับใช้ ใช้ ใช้
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
ขอบพระคุณแขกทุกท่านนะคะรวมถึงผู้ใหญ่ที่ขึ้นมาบนเวทีตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ